สามร้อยค่ะกรุบกรุบนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของของขวัญวันเกิดพี่น้ำหนึ่ง นั่นแหละก็คือสาเหตุนะ <laughs> พี่วีมาปฏิบัติธรรมเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่มีชุดนอน ไม่ได้เอาชุดนอนมาก็เลยต้องเนี่ยใส่ชุดที่นี่อ่ะโหยเกาหลีอะไรเรา เกาเหลาเนี่ย ใจดีเออป๋าป๋าวี เอ๊ะเราจะพูดเรื่องอะไรอีกนะ วันนี้อาจจะไลฟ์ประมาณเอ่อยี่สิบนาทีนะคะ ใช่ อยากนอนเร็ว อยากพักผ่อน <laughs> พวกนึกว่าแม่ชี เฮ้ย นั่งสมาธิไหม หรืออะไร <laughs> ทุกคนเห็น เอ่ออ๋อ เอ๊ะ คือ เอจี้ถามเลยว่าวีเธอไปเที่ยวกี่วัน เพราะว่ามันจะกลับบ้าน มันไม่จะจะไม่อยู่หอคนเดียว เพราะตอนนี้คือถ้าแบบมีใครคนนึงแบบไม่อยู่อ่ะ ก็จะแบบหาเพื่อนอ่ะ เริ่มหาเพื่อนนะจี้ก็จะกลับบ้าน หนูก็จะหาเพื่อนมานอนอะไรเงี้ย กลัว กลัว หลอนทุกวัน จากมุมนี้ไฟพี่วีเด่นมาก ขอบคุณค่ะ ถือว่าเป็น signature นะคะของเรา Flying Get หรือ Love Trip ว่ามา ก็ว่าไป เห็นจูงมือกับฝ้ายในงานแคท ใช่ค่ะ ต้องจูงมือเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก คนที่มีไฝมักหน้าตาดี อันนี้ถูก เห็นด้วย หน้าใสจัง ไม่ใสในรอย รอยสิว เบื่อเนาะรอยสิวเนี่ยมันแบบ มันหายยากเนาะ ทำไมหน้าแดงๆ ไม่รู้อ่ะ แพ้ง่ายมั้งคะ ชอบแดง เผลอไปไหว้วีในงานแคท <laughs> คือหนูอะเหมือนน่าจะมีแฟนคลับทักในงานแคท หนูก็แบบ เอ้ย หนูก็ หนูก็ยกมือไหว้ เขาก็งงว่า เอ้ย ไหว้เขาทำไมวะ หนูก็ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อะ หนูก็ไม่รู้อะ หนูไหว้ไปเองอะ มันอัตโนมือ อะไรอะ
ราคาเรทไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอ ทุกคน คือหนูอะ คิดว่าหนูจะสร้างวงมาแข่งกับไลลา ชื่อวงว่า หมาล่า หมาล่า ออกซิงเกิลแรก จะร้องให้ฟัง ร้องไงนะ อ๋อ你好吗啦我是杰宇你好吗啦我是杰宇你好吗啦啊啊啊啊你好吗啦啊啊啊啊เธอชอบกินมาละไหมเรา เห็นไหมซิงเกิลแรกหนูว่าล้านวิว ภายในแบบหนึ่งชั่วโมงช่วยกันโปรโมทด้วยค่ะ หมาล่ามี member คนเดียว ชื่อเจวี่นามสกุลหมาล่า เห็นไหมแค่ชื่อก็เผ็ดละเผ็ด เผ็ดมาก กำค้างหรือยังคะนั่น เฮ้ย นี่รอแบบรอแบบ เอ่อใครนะ โปรดิวเซอร์ Universal ใช่ปะ รอเขาแบบจัด stage debut ให้ แบบจีนๆอะ แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้างหลังอะ ตรงจออะต้องเป็นแบบเตามา <laughs> เป็นเตาหม่าล่า เออเผ็ดเผ็ดชุดก็เป็นสีแดงๆ ชุดเดบิวต์
ไม่ใช่เรา
หม้อหม้อพูดผิด <laughs> พ่อหนูชื่อล่า พี่ขอโทษ กล้าร้องก็กล้าฟัง ค่ะ ซิงเกิลแรกก็ขอฝากไว้กับทุกคนด้วยค่ะ ร้องให้ฟังใหม่你好吗啦我是杰宇你好吗啦我是杰宇你好吗啦啊啊啊啊啊เพี้ยนมาก你好吗啦啊啊啊啊啊เธอชอบกินหมาละไหมเรา จบ เดี๋ยวร้องหลายๆรอบเดี๋ยวไม่ขำละ พอ ให้กรุบๆพอ main vocal แน่นอนคนนี้ main เต้น main ทุกอย่างเพราะในวงมีคนเดียว พอเถอะเอ้าโห หนูว่านะล้านวิวชัวร์ <laughs> ออกกำลังกายเป็นไงบ้าง เออดีค่ะ เลิศ <laughs> ขอท่าด้วยเหรอ โอ้ยากแล้ว ไม่น่าเริ่มเดบิวต์เลย มาล่า <laughs> ถ่าย เอ็ม วี ที่ร้านมาล่า